วันนี้ก็เป๋นวันดี เจ้าก็มาทำพิธีขอสุมาปู่ย่าแตนละอ่อนตึงสอง วันนี้ก็ได้มีเหล้าไหไก่กู้ อาหารคาวหวาน ลูกส้มของหวาน กล้วยอ้อยบ่าป๊าว ขนมหวานหมากเมี่ยงบุหรี่ ขอหื้อปู่ย่าได้มาฮับเอาของกิ๋นของเลี้ยงของถวาย ตี้ได้มาทำพิธีเลี้ยงสุมาผีปู่ย่าเน่อ
มึงผิดผี
พิธียังบ่แล้วเต๊อะ ฟังไป
แล้ว หลวง แก้ว พี่ไม่ตั้งใจ พี่ขอโทษ
โอ้ ป้อหลวง โอ้ย ต๋ายละ ปี้ฟ้าล่มหมดละเฮ้ย สู้เขาอย่างเงี้ยจะอี้ โอ้ย ลูกขอเจ้าขอเจ้าขอสุมาผีปู่ย่าเน่อ ขอสุมาเต๊อะ เจ้าขอสุมาปู่ย่า
พี่นนท์ กลับบ้านเรากัน
มึงไม่ใช่ไม้แก้ว ไม่ต้องตามกูมา
พี่นนท์ พี่นนท์ จิมหลับนั่งดูเหรอ
มึงผิดผี
ซีน 3 หนุนลุก แอคชั่น
โอ้ ไม่ใช่เนี่ย ไอ้น้อย พิธียังบ่แล้ว
ผมไม่เอาแล้ว
ไหนอ่ะ